เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะที่จะได้นอนรถบ้านสำหรับวันนี้นะคะแนนก็จะพาครอบครัวเนี่ยไปนอนรถบ้านกันที่สวนละไมจังหวัดระยองค่ะ
หน้ามา
เราจะไปต่อกันที่ไหน
สวนละไมสวนละไม
สวนละไมนะคะ ไปทำอะไร
สวนละไม ไปดูเขากินทุเรียนกันมา
เรียน
อ่าหัวเราะเบส
เออ
เรียนตั้งแต่
เบสเบสจะไปทำอะไรที่สวนละไม
ไปสวนละมา
อ่าไปไปดูสวนผลไม้ใช่ไหม
แยกหน้าเลี้ยวขวา
อ่าเราจะไปนอนรถบ้านกันที่สวนละไมนะคะ ยิ้มหวาน
ยิ้มไม่ได้ฟันก็ไม่ค่อยจะครบ ฟันไม่ครบ
ขอบคุณครับ ปลากระป๋องจ้าปลากระป๋อง ปลากระป๋องจ้า
สวนล้าน
ยังปลากระป๋อง
ใครใครถ่ายรูปอ่ะ ใครถ่ายรูปเนี่ย มีคนถ่ายรูปใช่ไหม
อ่า
ถ่ายรูปเนี่ย
นี่นะคะเราได้รถที่ยี่สิบสี่นะคะ โอ๊ย นี่มาดูแล้ว ว้าว เฮ้ย ดูสิ เฮ้ยเขาเปิดแอร์ไว้ให้แล้วเหรอ โอ้ยดีจังเลย น่ารักน่ารักเลยเตียงเป็นเตียงสองชั้นดูห้องน้ำก่อน เฮ้ย ฮึบ เอ้ยแล้วห้องส้วมอยู่ไหนวะ
นี่
อ๋อห้องส้วมอ๋อนี่ห้องน้ำ นี่ห้องส้วม เฮ้ยเล็กกระทัดรัดโอเค
หมอน
อ่ะ
กับผ้าห่มเหมือนบ้านที่เรานอนเมื่อกี้เลย
อันนี้เป็น
เออ
วันนั้นมันเปิดได้ด้วย
เปิดได้มันเปิดได้มันเปิดได้
มีบันไดขึ้นได้
อ่า
เขามีบัน
ที่นี่เขาบรรยากาศดีนะคะดูภูเขา เห็นไหมมีเขา สวยบรรยากาศดีค่ะอันนี้เดี๋ยวเฮียมากินกาแฟก่อน
โซเอสเปรสโซ่เย็นเค้กแมคคาเดเมียเนี่ยครับ
นี่สวยมาก เนื้อจะแบบกรอบๆว้าว
ผมเดี๋ยวค่อยงัดนะครับ
นี่ค่ะลูกค้าเห็นเนื้อเนื้อเห็นไหม
ดูเนื้อนะคะ
นี่ เนื้อฉ่ำดีมากเลย อืม
ส่วนมากคนที่มาที่นี่จะชอบทุเรียนเพราะว่าที่นี่เป็นสวนทุเรียน
อ๋อ
แล้วเด็กๆก็อาจจะไปติดไปกับพ่อบ้างอะไรเงี้ย
อืมเป็นไปได้
แกก็เลยใช่ค่ะ แกก็เลยแบบได้ทำ
มีไอเดีย
เพราะไอเดียมัน
ดูสิ
เหมือนแบบพวก lakeside ทั้งหลายอะ
ชอบ
หนูจะไปด้วยหน่อยไม่ล้อหนูเลยเนี่ยแล้วไม่บอกด้วย
โอ้ อ้าวก็เมื่อกี้ถามว่ามีใครไปไหมไม่มีใครไปอ่ะ
อยู่ข้างใน
อ่ะ
น่ะต่อว่าเห็นไหมล่ะ
อ้าว
อ้าวพี่
มันรั่วแต่ออกไปหลายรอบแล้วแหละ
เป็นไงพ่ออร่อยไหมอ่ะ
แล้วเด็กๆกินอะไรกัน
สั่งเผื่อไปเลย
นี่ทุเรียนอะไร
ไม่งั้นสั่ง
อะไร
ข้าวผัดจานใหญ่มา
พวกมันนี่
เป็นไงคะ เป็นไงคะชอบไหม ชอบ ชอบ สนุกสนุกไหมครับ
ลูก
อ่า
มีเรือด้วย
มีเรือด้วยไหนอะเรือ
เรือ
ไม่มีเรือ
ไม่เห็น
ไม่ใช
เครื่องลูก่เครื่องดูดน้ำ ใส่ทุเรียนใส่สวน
นี่คือเจ้าของเขาเป็นคนออกแบบเองทั้งหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหถือว่าสุดยอดมาก
เก่งไหมคะ
มีลาน
เก่งครับ
อ๋อ
คือเป็นคนที่ <coughs> ถ้าไม่ได้เรียนมานี่วางได้อย่างนี้นี่ถือผมถือว่าเก่งมากนะ
ไม่ได้เรียนค่ะ
โอ้
น่าจะเรียนทางอะไรนะ เป็นเกี่ยวกับการปกครองอ่ะเพราะว่าเขาเป็นนายกสมาคมท่องเที่ยว
เออ อืม นี่คือแบบ
เขาเก่งอยู่
ภูมิสถาปัตย์เลยเนี่ย
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นรถบ้านสองชั้นใช่ไหมคะ
ไม่ได้เนี่ย
อันนี้โดมนะคะ
อ๋อเป็นโดมมีโดมอยู่ด้วย
โดม
มีรถอะไร
เนี่ยเขาวางคือวางแต่ละหลังให้วิววิวโอเคเลย
เป็นรถบ้านของเราลูก
จ้ะ
โอ้โดมก็น่าอยู่อ่ะยัง
เออ
นี่โซนน้องหมาน้องแมวนะคะ
อ๋อ
กว้างนะลูกค้าข้างในอ่ะ
โดมโดมก็โดมนี่หลังเท่าไหร่นะคะ
กว้างมาก อืมไม่แน่ใจค่ะราคาโดม
อ๋อ
แต่จะมากกว่ามันบ้านอยู่
แต่ว่าโซนน้องหมาน้องแมวก็จะแพงกว่าโซนที่
ลูกค้ามีหมามีแมวมาไหม
ไม่ม
ไม่มีครับ
ี
เนี่ยห้องเนี้ยเป๊ะมากเลย
อ๋อ
กว้าง คือเป๊ะอะ
นี่มันสี่จุดศูนย์
สำ สำหรับ สำหรับอ่า
อ๋อ เออโซนน้องหมาน้องแมวเขาก็จะกว้างกว่าหน่อยนึงใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นพิเศษ
อ๋อ
ครับโอกาสหน้าอาจจะมีโอกาสครับ
นี่จะเป็น ค่ะเราอยู่โซนหลังกัน
อืม
โซนที่ลูกค้าอยู่เป็นโซนที่แบบ
นี่มา
เสียงดังได้ค่ะ
ส่วนตัวสุดๆอืม
ส่วนตัวค่ะ
เย้โฮบายบาย
เออเออเออ เดี๋ยวลุงขี่มั่ง
อ่าวัยรุ่นเกาหลีไปแล้ว
เรื่องเกาหลี
อ่า
เป็นเกาหลี
บายบายอันนี้อันนี้ <laughs> อันนี้ไปรุ่นรุ่นไหน
<laughs> นี่ญี่ปุ่น
อันนี้รุ่นปู่
ลูกค้านี่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น อ้าวเป็นไงถูกใจไหมเบสถูกใจไหม
ใจ
ถึงใจ
ถูกใจ อ่าถึงบ้านเราแล้ว
เดี๋ยวตอนเช้ามารับไปกินข้าว
อ้าวขอบคุณค่ะ
มาล้างจานให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ อ่าขอบคุณนะคะถึงบ้านแล้วค่ะอ่าขอบเบสขอบคุณขอบคุณขอบคุณหล่อๆ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนเดี๋ยวหล่อๆก่อนหล่อๆ
เอ้ยเอา
อาย
ครับโอ
ขอบคุณสวยๆเออ
ครับเก่งครับเก่งแค่นี้เก่งแล้ว
้ ครับขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไปค่ะ
น้ำแข็งอะค่ะ
เรื่องเรียน
ใช่ค่ะน้ำแข็งอะ
ป้าอบผักโขมแป๊บหนึ่ง ได้แล้ว
โอ้ยอะไรอ่ะอันนี้ของใครอ่ะ
นะ
อันนี้ของใครอ่ะ
ว้าวน่ากินมากๆเลย
ทำไมอันนี้มันมันขยายขนาดนี้
ไปไปไปกินด้วยกันไปไหม
มันเป็นชุดชาติใช่ไหม
ใช่
อ่อนแต่ก็หุงน้ำน้อย หุงน้ำน้อย มันก็เลยแข็งนะ อืม โอ้โหเผื่อทำข้าวผัดเนี่ย อืม ไปตัวนั้นสุกแล้วไป
เนี่ย
อืม
เป่าเป่า เป่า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 
อ๋ออีกข้างมัน
ค่ะ
บริเวณตรงนั้นจะเป็นอ่างเก็บน้ำ ทุเรียนดกมาก
ตื่นได้แล้ว
ตื่นได้แล้วนาฬิกาปลุกได้ยัง
ตื่นได้แล้ว
นาฬิกาปลุกได้ยัง
ตื่นได้แล้
เฮ้ยหกโมงครึ่งแล้ว
ว ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
ใครยังไม่ตื่นแล้วตื่นได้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 แล้ว
ตื่นได้แล้ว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 
ได้แล้วตื่นได้
เร็วเร็วเร็วตื่นแล้ว
ตื่น ตื่น
ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว
ตอนนี้กำลังมารอใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวพระท่านจะมาประมาณเจ็ดโมงครึ่ง แม่เอาเลยแม่เลยใส่เลยจ้ะ อนุโมทนาบุญกับแม่ด้วยค่ะ
อืม
นะมีน้ำส้มมีนมให้มีคอนเฟลกให้นะคะ อันนี้เป็น อาหารเช้า โอ้ นี่เป็นวาฟเฟิล รับค่ะหนึ่งถ้วยก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ค่ะ โอ้โอ้ยขอโทษขอโทษครับ มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยหนึ่งถ้วย พ่อเอาไหมคะ ข้าวเหนียวทุเรียนหรือว่ากินข้าวก่อน โอเค ขอบคุณมากค่ะ อร่อยเปล่า อร่อยใช่ไหม นี่นะคะเป็นอาหาร อันนี้เป็นสั่งข้าวผัดอเมริกันนะคะ
มีการตะกร้า
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรนะเฮีย
ไอ้ เบคบีนอะ
อ่าเป็นถั่ว
ออมเล็ตครับ
ว้าวมีออมเล็ตด้วย
เบคบีนอะไปที่ไปน้องนี่
อ่า เบรกบินโอ้โหไข่น่ากินมาก นะคะ
เอแคร์
ขอบคุณค่ะ
ชิมเอแคร์
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณ อืมดูก่อนนะ
เดี๋ยวให้ลุงนะ
อันนี้ออมเล็ต อืมเขาทำไข่ออมเล็ตได้สวยนะ อืมดูเขาเขาต้ม แม่ดูเขาต้มหน่อยของเขาต้มทะเลเป็นไงบ้างอร่อยอืมเห็นไหม อืม
มีไอ้สองอัน ขนมปังปิ้งไปหยิบไปปิ้งก่อนนะ
อร่อย
อร่อยอร่อยมากไหม อร่อยมากถูกใจหนูเลยใช่ไหมคะ อ่าทานเลยลูก
เวลาตอนกลางคืนหนูถอดโทรศัพท์ไปไว้ที่บ้าน แล้วหนูแล้วหนูเอาเคสออกอะเป็นไร
บริเวณนี้ก็ เป็นจุดที่มา ติดต่อแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ที่เรามาทานอาหารเช้ากัน
ไหมคะ
อืมอ่ะตรงไหน อืมอ่ะรักกันกอดกันกอดกัน บอกสิอย่าลืมกด subscribe บอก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 กล้องนี้อย่าลืมกด subscribe
อันนี้อะไร